สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกัน หลังการชั่งน้ำหนักนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยช่องเจ็ดสีหลังการชั่งน้ำหนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้ก็เป็นระบบปิดเหมือนเดิมไม่มีผู้ชมเข้าดู คู่แรกเป็นสิริโชค ส.พงษ์อมรนะครับวันนี้พบกับทางด้านธนดล น้ำดื่มนี้77น้ำหนัก122 ปอนด์ และคู่ที่2นั้นเป็นเจ้าสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับพบกับมวยแทนวันนี้เจ้าคมไผ่ ส.จุลเสนนะครับ ที่น้ำหนัก111 ปอนด์ คมไผ่เนี่ยมาแทนยอดบัวงาม ส่วนคู่ที่3เป็นเมืองลบส.สละชีพวันนี้พบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม คู่ของรายการวันนี้เป็นยอดไอคิวอ.พิมลศรีกับทางด้านพันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมที่หนัก140 ปอนด์นะครับนี่เป็นรายการมวยช่องเจ็ดสี หลังคู่เอกนั้นก็จะมีเป็น เข็มเพชรส.พงษ์อมร วันนี้พบกับทางด้าน วาฟี่ น้ำดื่มนี้77นะครับ116 ปอนด์คู่สุดท้ายเป็นวันผู้ใหญ่เกียรติวินัย พบกับทางด้านศักดิ์สิทธิ์ชวรพลนะครับที่หนัก100 ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยช่องเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะครับ มาดูน้ำหนักก่อนนะครับ คู่แรกศิริโชค ส.พงษ์อมรกับทางด้านธนดลน้ำดื่มมี77คู่นี้พิกัด122 ปอนด์ เมื่อเช้าเนี่ยทางด้านศิริโชคมา 122.2 นะครับลดอยู่ 0.2 ไปลดมาก็มาชั่งได้ 121.8 นะครับขาดไปอยู่ 0.2 เลย จากเกินไป 0.2 ก็ลดไปลดมาเนี่ยกลับมาชั่งใหม่เนี่ยขาดไป 0.2 นะครับได้ 121.8 ส่วนธนดลเนี่ยมา 122.3 ลดอยู่ 0.3 ไปวิ่งมาก็มาชั่งใหม่ กลับมาชั่งใหม่เนี่ยเหลือ 122.2 ลดอยู่ 0.2 ก็ไปวิ่งอีกรอบนะครับกลับมาชั่งได้เท่าพิกัด นะครับสรุปแล้วเนี่ยสิริโชค ลดน้ำหนัก จาก 0.2 นะครับจากเกิน 0.2 มาลดแล้วขาด 0.2 ส่วนธนดลนี่ลด 2 ครั้งไปวิ่งอีก 2 ครั้ง มาชั่งถึงผ่านนะครับ คู่ที่ 2 ครับสุดหล่อสจ.ต้งประจีน มาชั่ง 111 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคมไผ่ส.จุลเสนนะครับมา 111.3 ลดอยู่ 0.3 นะครับลดมาก็ได้เท่าพิกัด เมืองลบส.สละชีพนะครับมา 120.7 นะครับ 120.7 น้ำหนักคู่นี้ 120 ปอนด์นะครับ ไปลดมาก็มาชั่งได้ 119.8 ขาดอยู่ 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาให้มา 120 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคู่เอกของรายการนะครับยอดไอคิว อ.พิมลศรีก็มา 139.7 นะครับขาดอยู่ 0.3 ส่วนทางด้านพันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมเนี่ยมา 140 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ เป็นน้ำหนักมวย วันนี้นะครับที่ชั่งเมื่อเช้า มาดูราคาเรทนะครับราคาเรท คู่แรกนั้นสิริโชค เป็นต่อ74นะครับ74เปิดมาใหม่ๆเนี่ย11-8ไหลมา32แล้วก็ไป74แล้วนะครับสำหรับเจ้าสิริโชค ส่วนคู่ที่2สุดหล่อเช่นกันครับเปิดมา32 74เดี๋ยวนี้ไหลไป21แล้วนะครับสำหรับเจ้าสุดหล่อสจต้งปราจีนมวยในรายการ คู่ที่3เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม เปิดมาใหม่ๆ54ครับเดี๋ยวนี้32นะครับ อยู่ที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเป็นต่อ32ส่วนคู่เอกรายการนั้นยอดไอคิวอภิมลศรีเปิดมาใหม่ๆ74เดี๋ยวนี้21นะครับยอดไอคิว เปิดมาใหม่ๆเป็นต่อ74เดี๋ยวนี้ไหลไปที่21ครับวันนี้ราคาเรทส่วนมากจะไหลต่อนะครับ มาดูมวยชอบผมนะครับมวยชอบคู่แรกสิริโชค ส.พงษ์อมร มวยอีสานครับซ้อมอยู่ใต้หนึ่งในทีมงานผู้จัด นะครับ วันนี้เสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อย อายุเท่ากันครับ20 ปี สิริโชคซ้อมอยู่ที่ส.พงษ์อมรนะครับส่วนธนดลเนี่ยซ้อมอยู่ส.เดชพันธ์ แต่ก่อนเนี่ยทางด้านธนดลเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมงานนกน้อยที่เอ็นมวยไทยนะครับ เดี๋ยวนี้มาซ้อมอยู่ส.เดชพันธ์ กระดูกกระเดี่ยวของสิริโชคดีกว่านะครับมวยคู่นี้คล้ายๆกัน สิริโชคแต่ก่อนเนี่ยเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่ง เดินปั้มเดินตีนะครับเดี๋ยวนี้พัฒนาฝีมือมาเป็นมวยตั้งรับด้วยนะครับบอกวุฒิสวยงามแข็งแกร่ง ส่วนธนดลนี่เดินไม่หยุดครับต่อยท้องสลับใบหน้าอาวุธรุนแรงเช่นกัน แต่ว่าการผ่านมวยของสิริโชคดีกว่าครับวันนี้เดชเปิดมาเป็นต่อ แล้วก็มีนาเสือทีมงานผู้จัดเป็นผู้สนับสนุนอยู่นะครับคู่แรกผมชอบไปที่สิริโชค ส.พงษ์อมร แต่ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าธนดลสู้ดี ซ้อมอยู่กับทีมงานสเดชพันธ์นี่อันตรายเช่นกันนะครับ เบื้องต้นนี่ผมชอบไปทางสิริโชค ส.พงษ์อมรเก๋ากว่านะครับ ส่วนคู่ที่2ครับสุดหล่อสจต้งปราจีนสุดหล่อสจารุวรรณ สุดหล่อออสตึกแดงตัวเดียวกันนะครับมวยจากอุบลซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณ พบกับมวยแทนคือคมไผ่สจุลเสน คมไผ่สเสือเพชรนะครับหรือเจ้าคมไผ่มหาชัยพัฒนานะครับ ตัวนี้ จากบุรีรัมย์นะครับเจ้าคมไผ่เนี่ย สูงยาวตีนซ้ายเนียน ใหม่ๆนี่เป็นมวยเข่านะครับเข่าในแข็งแกร่ง ต่อยกับคมเพชรเนี่ย3ยกเป็นรอง 3-1 5-1นะครับยก4เดินปั้มเดินตีระวังแข้งซ้ายพลิกกลับมาเป็นต่อคมเพชรศิษย์สวัสดิ์เสือเนี่ย 5-1นะครับ แต่ว่ายกที่5เนี่ยโดนหมัดโดน ศอกโดนแข้งมีอาการ พลิกพ่ายไป มาแก้มือใหม่ก็ขาดลอยนะครับแพ้เขาขาดลอย แต่ว่าการผ่านมวยกระดูกกระเดี่ยวเนี่ยโอ้โหดีกว่าทุกอย่างครับ ครั้งนี้เนี่ยทางด้าน คมไผ่เนี่ย ซ้อมอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์นะครับซ้อมอยู่ประมาณเกือบเดือน ที่มาเร่งซ้อมนะครับอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์เพราะว่าทางด้านคมไผ่เนี่ยมีรายการเมื่อวาน ขออนุญาตพูดถึงคมไผ่เยอะๆนะครับเพราะว่าทางด้านสุดหล่อเนี่ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้ว ซ้อมดีหน้าเสือดีนะครับ แต่ที่พูดถึงคมไผ่เยอะๆเพราะว่าคมไผ่มาแทนนะครับบางท่านอาจจะ สงสัยว่าการฟิตซ้อมดีหรือเปล่าเตรียมตัวดีไหมนะครับที่จริงเนี่ยคมไผ่มีรายการเมื่อวานนะครับ ต่อยกับเจ้าซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตนะครับมีรายการเมื่อวาน111 ปอนด์ ทางผู้จัดก็เลยขอมาต่อยกับทางด้านสุดหล่อวันนี้นะครับเอามาต่อยวันนี้ ถึงการเตรียมตัวดีซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับค่ายเดชรัตน์กระดูกการผ่านมวยดี กลับมาต่อยเดือนเมษาที่แล้วเนี่ยโอ้โหต่อยดีเหมือนกันครับ ต่อยกับเจ้าสีเพชรเอกเมืองนนท์ เพราะนั้นต่อยดีร่างกายดี มวยคู่นี้นะครับเรทเปิดมาทางด้านสุดหล่อเป็นต่อ 2-1 คู่นี้ลุ้นอยู่อย่างเดียวนะครับ ว่าเจ้าคมไผ่สู้ไหม ตัวนี้สู้จริงร้ายมากนะครับถ้าสู้ สุดหล่อสู้ไม่ได้ครับ ถ้าคมไผ่มาสู้สุดหล่อสู้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเข่านะครับหมัดศอก แข้งซ้ายดีกว่าทุกอย่าง รูปร่างใกล้เคียงกันสูงประมาณ170กว่าเซนติเมตรนะครับใกล้เคียงกัน หน้าเสือ บารมีของอาจารย์สุรัตน์ก็ไม่เป็นรองนะครับที่ช่องเจ็ดสี วันนี้นะครับน้ำหนักมาดีด้วย เรทเป็นรอง 2-1 นะครับไม่ต้องรอ รองเลยครับ รองเลย ผมว่ามีโอกาสลุ้นกินเต็ม ลุ้นพลิก ต้นๆนี่มีสิทธิ์ไปก่อนนะครับแข้งซ้ายเนียนอาวุธหลากหลายกว่าเยอะ ฉลาดนะครับ วันนี้เรทเปิดมาเป็นรอง แต่ว่าสภาพ ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมครับดูไฟนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมร่างกายกลับมาเข้าที่เด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์นะครับ อายุแค่24 ปีสุดหล่อ18 ปี วันนี้ให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับ ที่เด็ดรองเลยนะครับ ผมว่าลองแล้วไม่เสียเปล่าอาจจะได้กินเต็มด้วยนะครับคมไผ่ มหาชัยพัฒนาคมไผ่สอเสือเพชรซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อมีในการวันเสาร์มีการเมื่อวาน เป็นทีเด็ดผมนะครับวันนี้ ส่วนคู่ที่3ครับเมืองลบกับเพชรมงคลนะครับ เมืองลบนี่อยู่กับทางทีมงานสอสละชีพ ว่าวันนี้เสียแบบรูปร่างเยอะครับ เสียแบบรูปร่างเยอะ ความเก๋าความหนักแรงใกล้เคียงกัน แต่ว่าเพชรมงคลสุนจราห้วยต้มนี่ วิทยาเอกปัตตานี ทีมงานผู้จัดเป็นผู้สนับสนุนอยู่ ได้สูงนะครับน้ำหนักมาดี เรทเปิดมาวันนี้ไม่ห่าง น่าเล่นครับวันนี้เพชรมงคลสุนจราห้วยต้ม มีโอกาสลุ้นผ่านท้ายๆโดยหน้าเสือของทีมงานผู้จัดนะครับผมชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยตุ้ม คู่ที่4นะครับยอดไอคิวนี่หนักแรงเร็วนะครับเร็วกว่า แต่ว่าพันพยัคฆ์นี่หนักนะครับไฟนี้ร่างกายดี ทางทีมงานผู้จัดพยายามดันนะครับดันให้มาเกิด แต่ว่ามาเจอยอดไอคิวอภิมลศรีหน้าเสือของเสียแขก ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าวันนี้เด็กเพิ่นมาเป็นรอง 2-1 นะครับยอดไอคิวเป็นต่อ 2-1 หน้ารองครับ หมัดซ้ายหมัดขวาศอกซ้ายศอกขวาลุ้นนับนอกได้ ท้ายๆใช้ลูกหนักลูกแกร่งนะครับ อายุปีนี้ก็28แล้วนะครับ ยอดไอคิว20แต่ว่าร่างกายกลับมาดีซ้อมดี วันนี้เป็นมวยหน้ารองอีกคู่ครับพันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับ สรุปแล้ววันนี้มวยชอบคู่แรกนะครับสิริโชคสพงษ์อมรเก๋ากว่า แต่ว่าไม่ห่างครับมวยคู่นี้ ส่วนคู่ที่2เด็ดรองผมเลยนะครับคมไผ่สอเสือเพชรซ้อมอยู่กับอาจารย์ซ้อนเสียงหล่อ มีรายการเมื่อวานทางทีมงานผู้จัดเลื่อนให้มาชกวันนี้นะครับซ้อมดีซ้อมเยี่ยมร่างกายกลับเข้าที่ การผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับ เคยเป็นแชมป์รุ่น105 ปอนด์ ของทีมมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ผ่าน ระดับกล้าผจญนะครับ แล้วก็เพชรบ้านไร่ผ่านมาหมดแล้วนะครับ ผมมองว่ากระดูกดีกว่าเยอะเก๋ากว่าเยอะ สู้จริงร้ายมากครับเป็นทีเด็ดรองวันนี้ ส่วนคู่ที่3ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ทางทีมงานผู้จัดนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับผมชอบไปที่พยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรม หรือเจ้าพันพยัคฆ์ศิษย์จ่าติ๊กผมมองว่าท้ายๆเนี่ย จะใช้ลูกหนักลูกแรงลูกแกร่ง วางแข้ง ขวาซ้ายเข่าในแกร่งรุนแรง หมัดหนักศอกคมมีโอกาสพลิกเกมได้นะครับผมชอบไปที่พันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรม สรุปแล้วมวยชอบ2ตัววันนี้ ชอบไปที่ สิริโชคสพงษ์อมรคู่แรก และก็ทีเด็ดรองคมไผ่สจุลเสนนะครับซ้อมอยู่กับอาจารย์สุรเสียงหล่อ ก็ระวังนะครับดูดีๆ ดูการข่าวด้วยนะครับว่า ทางทีมงาน กองเชียร์ผู้สนับสนุน ของแต่ละค่าย ท่านไหนที่เข้าเวทีได้บ้างนะครับ ระบบปิดนี้ทางกรรมการก็จะให้เกียรติเกรงใจทางทีมงานกองเชียร์ผู้สนับสนุนที่เข้าเวทีได้นะครับอาทิตย์ที่แล้วก็เห็น อาวุธหน้าแข้ง สู้หน้าเสือไม่ได้นะครับระวังให้ดี สายตาเราไปอย่างหนึ่งนะครับราคาในเวทีกับการตัดสินก็จะไปอีกแบบหนึ่ง ดูด้วยนะครับดูให้ดีๆ อย่าไปเชื่อสายตาตัวเองมาก ถ้ายิ่ง มีวิชามีความรู้ มีการข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าเสือตัวเงิน ก็จะเป็นสิ่งดีสำหรับแฟนคลับนะครับที่เข้าไปลุ้น ที่ไป หารายได้ให้กับครอบครัวนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่โทรมาสอบถามโทรมาให้กำลังใจ โทรมาขอสมัครมวยหูมวยลายนะครับผมไม่ได้ทำนะครับ ผมก็แค่มาวิเคราะห์วิจารณ์ ตามความชอบนะครับตามใจรักแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ทำในสิ่งนั้นขอบคุณแฟนคลับที่โทรมาสมัคร โทรมาสอบถามแล้วก็อยากจะเข้าร่วมนะครับผมไม่มีนะครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ